ด้วยพื้นฐาน การศึกษา ที่แตกต่าง ในสังคมไทย มันมีหลายระดับมากมายดังนั้น ความเข้าใจในบริบทต่างๆหรือมิติต่างๆในแต่ละเรื่องเนี่ย บางทีมันแตกต่างจนบางครั้งเนี่ย เราฟังคนบางคนพูดหรือออกความเห็น หรือนักข่าวดันไปสัมภาษณ์คนที่แบบ เขามีตรรกะความคิดแบบตื้นๆหรือมองอะไรมิติเดียวอย่างเงี้ย บางทีเราอึดอัดเลยนะเรามีความรู้สึกเฮ้ย คนไทยยังเป็นแบบนี้อีกเยอะเลย คือทุกเรื่องราวเนี่ย มันจะมองได้3มิติ4มิติ แต่บางคนน่ะ เขามองเรื่องราวแค่มิติเดียว อย่างเช่น มีคนหนึ่งนะชื่อคุณตุ๊ก เดี๋ยวป๋าทัศน์จะขึ้นรูปให้ดู เผอิญวันนี้ <coughs> ได้มีโอกาสดูข่าวในช่วงนี้พอดีช่อง PPTV นักข่าวก็สัมภาษณ์นักข่าว PPTV สัมภาษณ์ผู้หญิงคนเนี้ย ที่ ไปจุ้นจ้านอยู่ชายแดน ไปจุ้นจ้านอยู่ชายแดนด้วยกันซึ่งที่จริงไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนเนี่ย นะ มันควรจะเป็นหน้าที่ของทหารอย่างที่ป๋าทัตเคยพูดนะให้ประชาชนกลับให้หมดรวมทั้งกันจอมพลังด้วยกลับมาเลยไม่ใช่หน้าที่ชายแดนไม่ใช่หน้าที่ประชาชนที่จะไปอยู่ชายแดน บางทีอาจจะทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เพิ่มขึ้นด้วย มันเป็นหน้าที่ของทหารจำไว้นะแล้วกลับให้หมดปรากฏว่า นักข่าวช่อง PPTV สัมภาษณ์ผู้หญิงคนนี้ใช้คำว่า สัมภเวสีกับคนที่วิจารณ์ กับคนที่ตรวจสอบกันจอมพลัง คือ เขาไม่มีแง่ไม่รู้แง่มุมกฎหมาย นะและไม่รู้แง่มุมของศีลธรรมและความถูกต้องด้วย แต่เขาตัดสินเพียงแค่ว่าเขาได้รับของจากกัน เขาเห็นแค่การทำงานแต่เขาไม่ได้สำรวจและไม่สนใจด้วยเรื่องที่มาที่ไป จะมาจากไหน จะมาจากการหลอกลวงหรือไม่จากการจะมาแอบอ้างหรือไม่เพื่อให้ได้มาซึ่ง ทรัพย์สินเงินทองที่จะเอามาบริจาค แถมยังบอกว่าเงินที่ได้มันเนี่ย ที่ได้รับบริจาคมันเนี่ย การจะเอาแบบ50-50ก็ได้คือช่วย50เอา50เขาบอกว่าก็ถูกต้องแล้วไม่เป็นไร เพราะว่าต้องมีค่านู่นค่านี่ นี่คือตรรกะความคิดของ คนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งที่มองอะไร เรื่องราวต่างๆแค่มิติเดียว การกระทำของกันจอมพลังข่าวเนี่ย ถ้ามุมมองที่สังคมมองหรือทางการเมืองเขามองเนี่ย เขามองว่าคือการซื้อเสียงให้ธรรมนัส เพราะตอนนี้ทุกอย่างมันชัดเจน ทุกอย่างชัดเจนเจ๊ตุ๊กแกบอกว่าไงวะแกบอกว่า นักข่าวถามว่าเอาแล้วเงินแล้วความโปร่งใสที่ว่าถ้าล้ม มูลนิธิของการล้มเนี่ย เงินและทรัพย์สินจะไปอยู่ที่มูลนิธิธรรมนัสเนี่ยเจ๊ตุ๊กบอกว่าก็ไม่เป็นไร มูลนิธินั้นก็ทำเพื่อสังคมเหมือนกัน เขามีมุมมองแบบเนี้ยโดยเขาไม่สืบประวัติโดยเขาไม่สนใจเรื่องราว เขาสนใจอย่างเดียวว่าใครก็ตามที่เอาเงินมาช่วยมาให้ คือคนนั้นคือคนดีเขามองมิติแค่นี้ป๋าทัศน์ถึงไม่แปลกใจนะที่เมื่อก่อนนี่เหมือนกัน ยุคลุงคนหนึ่ง ก็แจกเงิน แล้วก็มีคนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมดีกว่ารัฐบาลนู้นดีกว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลนี้เขายังรู้จักแจกเงิน โอ้โหมันเป็นวิธีการคิดแบบ คือหลอยถ้วยมากแล้วก็ คือต่ำเตี้ยเลียดินมาก เป็นความคิดที่แบบแย่มาก มัน เขาไม่เข้าใจมิติ ของการเมือง การเอาเงินภาษีมาแจก มันคือซื้อเสียงเชิงนโยบาย แบบคราวนี้เหมือนกันเหมือนการซื้อเสียงล่วงหน้าโดยการจอมพลัง ดำเนินการให้ธรรมนัส ใครที่ได้เงินจากตรงนี้อ่ะ แล้วเปิดไตออกมาว่าธรรมนัสหนุนหลังกลายเป็น คุณได้เงินเนี้ยจริงๆแล้วจากธรรมนัสมันกลายเป็นอย่างนั้นคือความคิดเขาคิดอย่างนั้นเหมือนคนซื้อเสียงป่าท่านเคยได้ยินกับหูตัวเองเลยนะ คนบางคนรับเงินซื้อเสียงมา จากสสบางคนจากพวกบ้านใหญ่ตระกูลบ้านใหญ่ซะส่วนมาก เขาพูดยังไงรู้ป่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขายังดีกว่าไอ้คนนั้นเขายังดีกว่าไอ้สสคนนี้เนี่ยเขายังรู้จักเอาเงินมาให้ เฮ้ยเขามองแค่มิตินี้จริงๆนะ500 800 1,000เขามองอย่างนี้จริงๆเปล่าถ้าไม่อยากเอ่ยในจังหวัดอะไรแต่ตระกูลบ้านใหญ่ทุกจังหวัดใช้วิธีแจกเงินทั้งนั้นใช้วิธีแจกเงินทั้งนั้น ไม่ได้เอ่ยนะไม่ได้เอ่ยเป็นใครนะแต่ก็รู้กันอยู่ถ้าบอกถ้าสิ่งที่ป๋าทัศน์พูดไม่จริง เอาแบบสาบานกันเลยไหมล่ะ เอาแบบสาบานไหมล่ะว่าถ้าป๋าทัศน์พูดไม่จริงว่าบ้านใหญ่ แจกเงินแล้วถ้าไม่จริงให้ป๋าทัศน์ ชิบหายไหม ให้เจ็บป่วย หนักหนาสาหัสไหมแต่ถ้าบ้านใหญ่ แจกจริง อย่างที่ป๋าทัศน์พูด นะแล้วปฏิเสธ ให้คุณมีอันเป็นไปแบบเดียวกันกับที่ป๋าทัศน์สาบานไหมล่ะ ก็ไม่มีใครกล้าหรอกไม่มีใครกล้ารับคำสาบานหรอกแต่ป๋าทัศน์กล้าสาบาน เพราะว่าป๋าทัศน์รู้ว่ามันแจกไงเพราะว่าเห็นอยู่ตลอด เห็นอยู่ตลอดมีคนเคยจะส่งชื่อป๋าทัศน์ก็ไปแล้วป๋าทัศน์บอกป๋าทัศน์ไม่เอา คือป๋าทัศน์หาเงินเองได้ป๋าทัศน์พูดแค่นี้บอกว่าเงิน500 1,000อ่ะเราหาแป๊บเดียวก็ได้แล้ว นะ ทำไมจะต้องไปเอาทำไมจะต้องไปอยากได้ นี่คือมิติที่คนไทยบางคนมองแค่นี้บางคนมองสองมิติมองว่าไงวะเนี่ยเขายัง รู้จักเอาเงินมาแจก พอได้เป็นสสปุ๊บ มาสร้างนู่นสร้างนี่เห็นไหมเนี่ยเขาก็ยังมาสร้างนู่นสร้างนี่ให้ประชาชนแต่ไม่มองในมิติที่3ก็คืองบประมาณที่เอามาความคุ้มค่าของการก่อสร้าง แพงเกินไปหรือไม่ ได้ตรวจสอบหรือไม่ นี่คือประชาชนที่มองแค่2มิติส่วนประชาชนที่มอง3มิติเนี่ยนะ1แจกเงินปุ๊บเขาไม่เอาแล้วเขามองแล้วคนเนี่ยเดี๋ยวต้องเข้าไปโกงกินเนี่ย นะ2การมาก่อสร้าง เขามองว่าก่อสร้างนะสร้างเรื่องนี้แต่เขาจะตรวจสอบในมิติที่3ก็คือ งบประมาณที่มาใช้ มีการหัวประมูลหรือไม่ ใช้งบประมาณอย่างถูกต้อง เที่ยงตรงแล้วก็เต็มไม่เต็มหน่วยหรือไม่ประชาชนได้ประโยชน์จริงหรือไม่ ใช้ภาษีของเราได้อย่างเต็มไม่เต็มหน่วยได้เกิดประโยชน์จริงหรือไม่นี่คือประชาชนที่มอง3มิติ3มิติส่วนประชาชนที่มอง4มิติเนี่ยเขามองถึงกำพืชเลยมองถึงพฤติกรรมเลยมองถึงการแสวงหาผลประโยชน์ มองถึงการ เขาเรียกว่า ยึดโยงอำนาจว่าไปถึงไหนสิ้นสุดที่ใครนี่คือประชาชนแต่ละคนเนี่ย พื้นฐานการศึกษาเมื่อแตกต่างกันเนี่ยมิติในการมองเนี่ยมันก็จะมองลึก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 มากกว่ากันมองสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าประชาชนที่แบบ การศึกษาน้อยหรือความคิดตรรกะในการคิดเขาน้อยอ่ะเขาจะมองเพียงแค่ว่าเฮ้ยคนนี้มาให้คนนี้คือคนดีแล้วใครแตะต้องไม่ได้ กล่าวหาว่าคนที่แตะต้องกันที่เปิดเผยข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลจริงอย่างเงี้ยเป็นสัมภเวสีผมว่าคุณใช้คำพูดที่แบบ ทัวร์ลงนะคุณตุ๊กผมบอกให้เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าคุณเพราะว่า ภาพคุณออกข่าวแล้วคุณก็ลงทั่วเลย คุณพูดอะไรแบบ บอกตรงทัวร์ลงคุณแน่นอนอ่ะคุณคือประชาชนคนธรรมดาก็จริงอ่ะแต่การที่คุณมีความคิดแบบนี้แล้วคุณไม่ฟังอะไรเลย ถึงขนาดบอกว่า50-50ก็ได้คือได้รับเงินบริจาคมา50การใช้เอง50ก็ได้ ใช้ช่วยคนนู้นคนนี้50ก็ได้เฮ้ย ถ้ามีเงินพันล้านนี่เขาได้500ล้านเลยนะ คุณรู้ไหมว่ามูลนิธิน่ะ ขนาดเอา หนุ่มกรรชัยคนเดียวเนี่ย หนุ่มกรรชัยคนเดียวเนี่ยบริจาคให้กัน2ครั้งนะ1 ล้าน1ครั้ง500,000 1ครั้ง แล้วถ้าเอาไป50-50อะ กันได้750,000นะ หรือคุณบอกว่าอันนี้คือถูกต้องเหรอ ถามผมถามคุณตุ๊กอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องฟังนะแล้วรู้จักคิดบ้าง คิดอะไรให้มันลึกบ้างให้มัน2มิติ3มิติบ้างแล้วมันยังมีมิติที่ซ้อนอยู่อีก ที่ซ่อนอยู่อีก คิดอะไรนะฮะคืออยากแสดงอ่ะเขาเรียกว่าโชว์โง่บางครั้งอ่ะ ไอความเห็นที่ออกมาเนี่ยจริงๆป๋าทัศน์ไม่เคยให้แสงนะแต่ป๋าทัศน์ไม่อยากให้คนไทยอ่ะ มองอะไรแบบมิติแบบเนี้ย เหมือนอย่างที่ป๋าทัศน์บอกเนาะมันมีสสที่รู้ ได้รับการเชิดชูจากการเอาเงินไปให้500 พันแล้วบอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีน้ำใจป๋าทัศน์ได้ยินคำนี้จริงๆบ่อยมากเห็นไหมเขามีน้ำใจเขาอยากเอาเงินมาให้ ไม่ให้เราไปใช้เสียงฟรีๆ สิคำแบบนี้มันมีในสังคมไทยจริงๆนี่คือมิติเดียวมิติของขี้ข้ามิติของขอทาน มันเป็นการมองในมิติของคนที่แบบเฮ้ยสิ้นคิดที่สุดเลย คือเงินซื้อคุณได้อะบอกให้นะป๋าทัตพูดมาตลอดอย่าว่าแต่เงิน500พันหนึ่งเลยคุณเอาเงินมาให้ป๋าทัต100 ล้านป๋าทัตก็ไม่รับ นี่พูดจริงป๋าทัตอายุ62จะมีชีวิตใช้เงินอีกกี่ปีแล้วปัจจุบันป๋าทัตใช้ทำงานกำไร400 500พันหนึ่งป๋าทัตก็อยู่ได้แล้วทำไมจะต้องสะสมมากมาย ทำไมจะต้องไปละโมละมาเอานู่นเอานี่ทำไมจะต้องปล่อยให้เราไม่มีศักดิ์ศรีด้วยการปล่อยให้คนนู้นคนนี้มาซื้อตัวเรา มันไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นเลยที่เราจะต้อง ยึดโยงกับเงินทองกับความโลภ นะเราจะอยู่กันอีกสักกี่ปีถ้าสสทุกคนหรือผู้ยิ่งใหญ่บางคนคิดแบบป๋าทัตเนี่ยจะไม่มีใครทำตัวแย่ๆ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ